รับทำ LINE Official Account อุตสาหกรรมโรงงาน เมื่ออุตสาหกรรมโรงงานเข้าสู่โลกยุคออนไลน์การเข้าถึงกลุ่มลูกค้าตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้า และแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้าได้อย่างรวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่ง ที่จะทำให้อุตสาหกรรมโรงงานประสบความเร็จอได้อย่างไม่ยากเย็นนัก โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มีเครื่องมือสำหรับทำการตลาดมากมายบนโซเชียลเน็ตเวิร์ก (Social Network) อุตสาหกรรมโรงงานจึงมีทางเลือกหลากหลายที่จะช่วยกระตุ้นยอดขายให้เติบโตได้อย่างยั่งยืน LINE Official Account เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ค่อนข้างโดดเด่น และเป็นที่นิยมอย่างมากให้ปัจจุบัน เพราะ LINE Official Account ไม่เป็นเพียงแอปพลิเคชันที่เอาไว้แชทพูดคุยกับลูกค้าเท่านั้น แต่ยังมีฟังก์ชันอีกมากมายที่พร้อมสนับสนุนให้ อุตสาหกรรมโรงงานประสบความสำเร็จได้เหนือคู่แข่งอื่น ๆ ฟีเจอร์ของ LINE Official Account ที่จะช่วยให้อุตสาหกรรมโรงงานประสบความสำเร็จ ช่วยให้อุตสาหกรรมโรงงานแยกบัญชีส่วนตัวและบัญชีทางการได้อย่างชัดเจน อุตสาหกรรมโรงงานสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้ถึง 300,000 คน อุตสาหกรรมโรงงานสามารถเพิ่มแอดมินช่วยดูแลเรื่องต่างๆได้มากถึง 100 คน สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของอุตสาหกรรมโรงงานด้วยระบบข้อความต้อนรับ ระบบตอบกลับอัตโนมัติช่วยอุตสาหกรรมโรงงานตอบลูกค้าได้ทันท่วงที ระบบแชท1ต่อ1ให้อุตสาหกรรมโรงงานดูแลลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ระบบข้อความบรอดคาสต์ช่วยอุตสาหกรรมโรงงานแจ้งข้อมูลสำคัญถึงลูกค้าทุกคนได้ในครั้งเดียว ให้อุตสาหกรรมโรงงานส่งข้อความถึงลูกค้าได้แบบเฉพาะเจาะจงด้วย Target Broadcast ให้ลูกค้าของอุตสาหกรรมโรงงานใช้งานได้สะดวกขึ้นด้วยระบบ Rich Menu สร้างความสนใจให้กับลูกค้าของอุตสาหกรรมโรงงานด้วยระบบ Rich Message ดึงดูดลูกค้าของอุตสาหกรรมโรงงานด้วยระบบ Rich Video ระบบแบบสำรวจความคิดเห็นช่วยให้อุตสาหกรรมโรงงานเข้าใจความต้องการลูกค้าได้ดีขึ้น ระบบคูปองส่วนลดกระตุ้นยอดขายให้อุตสาหกรรมโรงงานได้มากขึ้น ช่วยอุตสาหกรรมโรงงานรักษาฐานลูกค้าได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยระบบบัตรสะสมแต้ม ให้อุตสาหกรรมโรงงานจดจำลูกค้าได้ง่ายขึ้นด้วยฟังก์ชันโน้ตและแท็ก มีระบบ API เชื่อมต่อไปยังระบบจัดการอื่นๆ เช่นระบบจองระบบขนส่งและอื่นๆ ทำไมต้องทำ LINE Official Account กับเรา ดูแลคุณตั้งแต่เริ่มต้น ให้ความคุ้มค่าไม่มีแอบแฝง ครบทุกบริการในที่เดียว มั่นใจในบริการรูปแบบบริษัท